เผยเทคนิคการสกรีนขวดเซรั่มที่คุณไม่เคยรู้ แล้วเครื่องสกรีนรุ่นไหนที่ทำให้สีติดแน่นและลวดลายออกมา perfect ขนาดนี้ มาชมกันเลยค่ะ หลายคนสงสัยว่าการสกรีนระบบซิลค์สกรีนบนขวดเซรั่มทำได้ไหม มีความแม่นยำแค่ไหน วิดีโอนี้มีคำตอบค่ะ ด้วยเทคโนโลยีและเครื่องจักรสกรีนจากเราที่มาพร้อมระบบมอเตอร์ servo สุดทันสมัย สามารถตั้งค่าละเอียดทุกจุด ทำให้ลวดลายแม่นยำเต็มร้อย ไม่พลาดแม้แต่จุดเล็กๆ งานนี้ลูกค้าต้องการเพิ่มความโดดเด่นและมูลค่าให้สินค้าด้วยการสกรีนรอบบนพื้นผิวแก้ว มาดูกันค่ะว่าจะออกมาสวยแค่ไหน เห็นไหมคะ แม้ว่าจะเป็นขวดทรงกระบอกพื้นผิวโค้ง แต่เครื่องสกรีนของเราก็ยังพิมพ์ออกมาได้ทุกองศา ชัดเจนทุกลายเส้นไม่มีผิดเพี้ยน เนียบสุดๆ นอกจากจะเนียบแล้วยังไวมาก สามารถสกรีนได้ถึง เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นต่อชั่วโมง งานไหลลื่นไม่มีสะดุด รวดเร็วทันใจ หากคุณสนใจและอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการสกรีน ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือโปร ติดต่อมาหาเราได้ที่ LINE แอท NIJINPROPAD หรือโทร ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า นะคะ เราพร้อมให้คำปรึกษาค่ะ